สวัสดีครับผมเดียวครับ
สวัสดีครับ ครับผมครับยินดีต้อนรับสู่ geartalk แบบ metal ครับ
วันนี้นะครับก็นี่
นี่เลย
Metal Zone นะครับขอย้อนหน่อยได้ไหมพี่สมัยพี่แบบว่าเริ่มเล่นดนตรีสักม.3เข้าห้องซ้อม
ได้ อ่า อ่า
ส่วนห้องซ้อมก็แบบว่าไม่ได้ห้องซ้อมแบบดีอะไรมากนะห้องซ้อมบ้านธรรมดา
ก็ห้องซ้อมแบบใกล้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่า ก็รวมๆเศษตังค์ไปเด็กอะนะเราก็
ตอนนั้นชั่วโมงเท่าไหร่100
60
60เพราะของผมถ้าตอนยุคผมน่าจะ100 กว่าบาทแล้ว
60 50 60เองตอนนั้นน่ะ
อ่า ครับ เข้าไปแล้วเจออะไรบ้างพี่
เข้าไปก็เจอโอ้โหอลังการงานสร้างมากมี effect Boss มีกีตาร์อะไรเงี้ยเราก็เหยียบไม่ถูกแต่เรารู้ว่าอย่างหนึ่งก็คือเราเคยอ่านในหนังสือ
อ่า
ว่า ถ้าอยากจะเล่น sound หนักๆ
เมทัล
นี่เลย Metal Zone MT2 พอพี่เห็นใช่ไหมอ๋อ
เมทัลโซน
MT2 ซัดเลยเหยียบ
อ่า
ปุ้งโอ้โหแบบว่าเหมือนแบบ
ปัง เมทัล
เหมือนรถบรรทุกกระแทกเราอะ
วิ่งชน
เออแล้วหลังนั้นพอเราก็เริ่มกลับมาหาข้อมูลโอ้โหมันด้วยแบบใช้
ใจมาก ครับ
Metal Zone sound เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อ่า ฮะ
ก็เริ่มรู้ว่าอ๋อ ปีที่ Metal Zone ผลิตครั้งแรกคือ 1991 นั่นคือปี 91
91 91 โหนี่กี่ปีแล้วปีนี้ 2019ใช่ไหม20
นะ
กว่าปี
ใช่
28 ปี
แล้ว Metal Zone เนี่ยก็เป็น effect ที่นิยมทั่วโลกเลย
ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน effect ที่ขายดีที่สุดของ Boss
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจะมีขายดีกว่าอาจจะเป็นพวก loop
อืม
เพราะ loop มันเหมือนกับว่ามันกว้างกว่ามันไม่ต้องมือกีตาร์ก็ใช้ได้แต่ถ้ามือกีตาร์ใช้ผมไม่ใช่โซน
ใช่ ใช่ใช่ แต่ถ้าเนี่ยคือมือกีตาร์เนี่ยคือยุคนั้นจะมีแบบว่ามีไม่กี่ตัวหรอกที่ใช้
ใช่ ใช่ที่นิยมใช้ก่อนหน้านั้นก็เห็นคนพูดถึงไอตัว
เออ
heavy metal HM
อ่า อืม
นะครับแล้วก็มาเป็น metal zone นะครับแล้วก็นี่เลยครับ
สิ่งที่เรารอคอย
ออกมาใหม่ ออกมาเมื่อปลายปี 2018 ก็ announce ว่าอย่างที่บอกว่า Boss หลังๆเนี่ยมาทำเป็นลายเป็นพรีเมียมเป็นลาย boutique effect ทำเองนะครับก็
<laughs> อืมอืม
เป็นซีรีส์ที่ถ้าเป็น all analog analog หมดเลยเนี่ยจะชื่อซีรีส์ว่า Waza Craft นะครับก็ Waza Craft ย้อนกันนิดนึงแล้วกัน วาสะก็แปลว่าเหมือนศาสตร์ในการสร้างอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
คิดง่ายๆว่าเราเคยเห็นคนญี่ปุ่นที่แบบทำซูชิต้องฝึก 10 ปี
ตั้งใจใช่ไหมว่าแบบอ่า
ฝึก 10 ปี ย่างปลาไหลบอกต้องเรียน
ทำอย่างเดียวเลย
ใช่ต้องเรียนรู้การแล่3
อืม
ปี
อ่า
การหมัก3 ปีย่างอีก5 ปีอะไรเงี้ยหรือทำดาบคันตนะครับที่เขาบอกว่า
อืม
มันเป็นศาสตร์ที่เหมือนคุณต้องทำจนตกผลึกอะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เข้าใจความว่าวาสะก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นคือศาสตร์แห่งการสร้างนะครับ
ก็ดูเหมาะสมดีนะเพราะว่าบอส
ใช่
ค้นคว้าเรื่องพวกนี้มาตลอด
แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยครับก็ช่วงหลังๆโอเควาสะแรกๆเช่นSD1
อืม
หรือ BD2 เนี่ย
อืม
ทำในไต้หวันแล้วส่งมา inspect ที่ญี่ปุ่น
อืม อืม
นะครับ
แต่
หลังจากนั้นตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ CE 2 Chorus
อืม
Boss ย้ายฐานผลิตกลับมาที่ญี่ปุ่นแล้ว
โอ้โห
นะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยเท่าที่ผมเคยคุยกับเขาบอกว่ามันผลิตญี่ปุ่นยากเพราะเครื่องไม้เครื่องมือคือจกส่งไปไต้หวันหมดแล้ว
คือเขาส่งไปหมดแล้วตั้งนานแล้วเออ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงไม่รู้ว่าซื้อเครื่องใหม่หรือไปเอากลับมาไม่เป็นไร
อันนั้นเป็นวิธีการของเขา
ของเขาแต่สำหรับเราคือได้ Effect Boss ที่ Made in Japan แล้ว
คือ ถ้าอยากดมกลิ่นได้กลิ่นญี่ปุ่นเลย
ใช่ไหมได้กลิ่นญี่ปุ่นแล้วก็ที่เพิ่มมานะครับ ก็คือ 1 คือ Made in Japan แล้ว
<laughs> อ่า
2 มันจะเป็น Silver Screw
ก็ย้อนกลับไปสู่แบบว่ายุคแรกๆของ Boss นะครับ
เป็นหมุนเงิน ยุคใช่ใช่ที่เหมือนถ้าใครเก็บ Boss จะรู้เลยว่า 1 Silver Screw 2 Long Dash ขีดยาว
คือทั้งทั่วโลกเนี่ยจะเริ่มรู้ว่า อ๋อเนี่ย Silver Screw Long Dash คือตัวนี้
ใช่ แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า
อืม
Metal Zone Original มันไม่มี Silver Screw นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้เขาใส่มาเพื่อให้รู้ว่ามันเป็น Waza Craft นะครับ
ใช่
บอร์ด circuit ทั้งหมดเป็น all analog หมายถึงว่า analog ไม่มีดิจิตอลเลยนะครับ
อ่า
ทีนี้คอนเซปต์ในการสร้าง Waza Craft เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เอามาทำใหม่เฉยๆนะ มันเหมือนกับว่า
อืม
ถ้าวันนี้ในปี 2018-2019 เนี่ย เอาเทคโนโลยีของปัจจุบัน
อืม
และความรู้ที่เขามีเพิ่มมาอีก
ผสมกันล่ะ
20-30 ปี ใช่ไหมในการคือจากวันที่เขาสร้าง
อ่า อืม
Metal Zone 1991 ออกมาขาย จนวันนี้ 2018 2019 เขามีความรู้เพิ่มขึ้นมา เขามีเทคโนโลยีการผลิตเพิ่มขึ้นมา แล้ววงการดนตรีก็เปลี่ยนไปเยอะ
ใช่
เขาก็มาตีความหมายว่าถ้าเขาจะสร้าง Metal Zone ขึ้นมาใหม่ในยุคนี้เขาจะสร้างขึ้นมายังไง
อืม ก็ด้วยสไตล์เพลงที่มือกีตาร์ยุคใหม่เล่นด้วยนะครับ
เปลี่ยนไป ใช่นะครับ เขาก็เลยได้เป็น Metal Zone Waza Craft ออกมา
ขอดูหน่อยดีกว่าด้านหน้า
หน้าตาเหมือนเดิมหมดเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเชิญกล้องให้กล้องซูมเข้ามาหน่อย
อืม อ่ะเรามาดูกันอยู่นะครับว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง
อ่ะ ครับ เหมือนเดิมหมดเลยครับ ต่างแค่มี Waza ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ตามสไตล์ Waza คือปุ่มทุกอย่างเนี่ย level EQ วง 2 ชั้น 2 ปุ่มเหมือนเดิม distortion เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ที่เพิ่มมาคือจะมีโหมด Standard กับโหมด Custom โหมด Standard คือเสียงเดิม แต่ผลิตด้วยเทคโนโลยีใหม่
ถ้า custom ล่ะ
Custom คือเสียงใหม่ที่สร้างขึ้นมาสำหรับดนตรียุคปัจจุบัน
อันนี้น่าสนใจมากนะครับ
อ่ะทีนี้ไปทีละอันแล้วอยู่โหมด Standard ก่อนนะครับโหมด Standard ก็คือเหมือนกับว่าเสียง Metal Zone เดิมสร้างด้วย อุปกรณ์ที่มันพรีเมียมขึ้นนะครับ circuit ที่มันเหมือนแบบดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้ตอนนี้นะครับ
แล้วตอนนี้ พีทตั้งทุกอย่างเป็นแฟลตนะครับ
ใช่เดี๋ยวให้ฟังอันนี้เสียง clean
ลองฟัง standard ก่อนนะ
อันนี้เสียง clean
โอเค
ทีนี้เริ่มจากโหมด Standard นะครับ ทุกอย่างปรับประมาณกลางหมดนะครับ flat หมด นะครับ อันนี้ก็แบบผมว่าได้กลิ่น Metal Zone นะ
คือพี่นึกถึงอะไรป่ะ
ฮะ
เพลงยุคประมาณแบบว่า hard rock เก่าๆอ่ะแต่ว่าที่โก๋กว่าเออ
แบบ thrash อะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับ
เออ
ทีนี้ เดี๋ยวลองให้ฟัง gain กันหน่อยว่า สมมุติถ้าลดลงมาจะเป็นยังไงนะครับ Gain นี่ผมว่าหายห่วง
อันนี้มัน
สำหรับผมว่าเยอะไปเยอะมากๆผมก็จะไว้กลางๆหน่อยทีนี้มาดูเหมือนเดิมครับ พวก Equalizer ของมันเนี่ยที่สำคัญเลยของ Metal Zone ที่ไม่เหมือนกับเขาเรียก effect ก้อนอื่นคือมันจะแบ่งว่า Equalizer ปุ่มแรกเนี่ย
อืม
ปุ่มเล็กตรงกลางจะคุม high ปุ่มใหญ่ครับแหวนรอบนอกจะคุม low นะครับเดี๋ยวลองให้ฟังกันคร่าวๆนะครับ
โล
สำหรับผมว่ามันกว้างมากกว้างมากสำหรับ
นี่
effect ก้อน
คือแพนเทล่าเลยเออ
ใช่มันมีอะไรสักอย่างที่เหมือนกับว่าคือเราปรับไปเนี่ยบางทีมันยังไม่ได้จูนละเอียดบวกกับ
นี่คือคอนเซปต์
amp ด้วยมันอาจจะรู้สึกว่าบางตำแหน่งมันอาจจะแบบ
ใช่
เยอะไปอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆถ้าเราค่อยๆจูนเนี่ยมันจะได้เสียงที่เราต้องการได้นะครับ
ก็ อย่างที่บอกว่ามันจะพาให้เรานึกถึงแบบพวก sound แบบ Pantera พวกไอ้ยุคแบบ
ใช่ใช่แผ่
hard rock แบบ
นะครับแล้วก็
แรงๆขึ้นมานิดนึงหรือว่า thrash
ครับมีหลังๆมีฝรั่งเขาคุยกัน
อืม
ว่าให้เอา Metal Zone เนี่ยไปเสียบเข้า Return Amp ใช้มันเป็นฐานะ Pre Amp เลยก็เสียงดี
อ่า
แต่ฟังจากย่านความถี่เมื่อกี้ย่านความถี่มันตอบสนองได้กว้างกว่า effect ก้อนปกติ
พี่ว่าก็น่าจะได้อยู่นะ
ใช่นะครับทีนี้อีกอันนึงเลยที่เป็นตัวสำคัญ เดี๋ยวขออนุญาต cut high ไปหน่อยแล้วเพิ่ม low ขึ้นนิดนึง ปุ่มที่2นะครับไม่ใช่สิต้องเพิ่ม high และ cut low นิดนึงปุ่มที่2เนี่ยที่เจ๋งก็คือ วงแหวนวงนอกเนี่ยคือเพิ่มหรือลดย่านเสียงกลางโดยที่แหวนวงในจะเป็นตัวบอกว่าจะเพิ่มหรือลดเสียงกลางความถี่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดู นี่คือเสียงที่เหมือนอยู่ตรงกลางก่อนนะ ถ้าผมลอง ลดไอตัวย่านกลางเนี้ยลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็ลอง cut mid ลงมานิดนึง นะครับมันจะ cut ความถี่ย่านหนึ่ง แล้วถ้าผมเปลี่ยนย่านความถี่เสียงกลางที่ต้องการ cut ลงมาอีกนะครับลองฟังดูว่ามันต่างกันไหม เหมือน character ของเสียงกลางที่ถูก
ต่างนะ
cut ไม่เหมือนกันถ้าลองไล่ถ้า cut กลางที่มันสูงขึ้น จะสังเกตว่า character เนี่ยมันค่อนข้างกว้างมากนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะชอบเสียงแบบไหนนะครับ ทีนี้ส่วนตัวผมเล่นเนี่ยผมเท่าที่ได้ลองมาเนี่ยรู้สึกว่าสมมติถ้าจะเล่นแบบ thrash metal หน่อยเนี่ยผมจะชอบ cut ลงมานิดนึง นะครับ เนี่ยเป็นประมาณ หรือถ้าเป็น thrash อีกสไตล์หนึ่งก็ cut ให้มันต่ำลงมาหน่อย อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเหมือน Metal Zone ในโหมด Standard นะครับ ที่เหมือนกับว่า ถ้าเกิดใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ในปี 2018-2019 จะเป็นยังไง อีกโหมดหนึ่งที่เจ๋งมากคือโหมด Custom ครับ
Custom
เขาบอกว่ามันออกแบบมาเพื่อตอบสนองกับดนตรีในยุคปัจจุบันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับเดี๋ยวลองให้ฟัง Standard ก่อนแล้วผมจะผลักไปที่ Custom นะ ต่างไหมครับ
ต่างครับต่างเลย
ใช่ไหม ทีนี้ลองดูนะ ผมยังไม่ปรับอะไรนะครับ เดี๋ยวลองเล่นอย่างอื่นดู
แม่
ผมรู้สึกว่าเบสมันกระชับขึ้น
มันเหมือนพี่ฟังอะไรมาพีทมันเหมือนฟังพวก
กลางสกู๊ปกว่านิดนึง
Polyphia Periphery ยุคปัจจุบันเนี่ยใช่เจนใช่
เหมือน gen ใหม่ๆใช่ไหมผมรู้สึกว่าเบสมันค่อนข้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่า EQ มันก็กว้างมากๆ อยู่ที่เราจะไปปรับยังไงมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับตัวBoss Metal Zone MT2W Waza Craft
Metal Zone นี่แหละครับ MT2 นะครับวาสะนี่
ครับก็
ใช้ได้นะอยากได้อยู่
ผมว่า โหมด custom อ่ะมันแบบ มันใช่เลยอ่ะ
ได้ข่าวว่าตัวนี้มีคนจองแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวตอนปกติรีวิวเสร็จเราเอาไปคืนใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้
อันนี้อาจจะเอาตังค์ไปจ่ายครับ
โอเค
เอาตังค์ถ้าใครอยากเอาตังค์ไปจ่ายเหมือนผมนะครับ ที่ธีระมิวสิคครับ
ไปแล้วครับปิ่นเกล้านะครับแล้วก็
ใช่ครับ อยู่เลยเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไปหน่อย
เท่าที่ทราบมาคือร้านใหม่กำลังจะเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 5 นะครับ
ชั้น 5 นี่
ก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวที่ guitarthai ก็ได้ หรือทางที่ธีระมิวสิกก็ได้นะครับ ก็ใครสนใจก็ถ้าดูปุ๊บอยากลองเลย ลองติดต่อไปที่ธีระมิวสิกที่สาขาปิ่นเกล้าดูก่อนว่ามันหมดไหมพอได้ข่าวว่า ล็อตแรกๆแย่งชิงกันเหมือนกันคือแย่งชิงกันทั้งโลกอะครับไทยก็จะได้ส่วนแบ่งไม่เยอะในล็อตแรกๆแต่ว่า
เข้ามาน้อย อืม อ่า ใช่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 
ถ้าสักพักเนี่ยน่าจะมีเข้ามาอยู่แล้วนะครับยังไงลองไปลองกันดูวันนี้ผมกับพี่เดียวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ